อ่ะ โอเคครับผม นี่จะเป็น EP ที่ 3 ของเรานะครับผม จากที่เราเริ่มขายมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม เราก็เริ่มซื้อของเพิ่มขึ้นจาก 5 โล 6 โล กลายเป็น 10 กว่าโลละ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 10 กว่าโลได้แล้วนะทุกคน เพราะว่าเราต้องขายของที่มากขึ้นนะครับผม ถ้าเราขายเท่าเดิมคงจะไม่ได้กำไรแน่นอน นี่ผมก็เพิ่งเดินเลือกซื้อของจากตลาดอยู่เลยนะครับผม ก็ใกล้จะเสร็จละ ก็ถือว่ามาได้สักระยะหนึ่งนะครับผม จากที่เราเริ่มทำมาตั้งแต่ตอนแรกนะ อันนี้จะเป็น EP 3 นะครับผม แต่เราซื้อไก่เพิ่มขึ้น แต่ผมก็ต้องมานั่งโขลกเครื่องเทศเหมือนเดิม ผมคิดว่ามันยังไม่ไหวไงทุกคน มันยังไม่ทัน เพราะว่าของเราเยอะขึ้น แต่เราต้องมานั่งโขลกเหมือนเดิม มันล้าหลังเกินไป ไม่ไหวแล้ว เราตัดสินใจฮะ เดินเข้าห้างเลยครับผม ไปดูเครื่องปั่นดีกว่านะครับผม ไม่งั้นเราคงทำงานไม่ทันแน่ๆเลย เราก็ไปได้ละเครื่องปั่นนะครับผม เอามาใช้งานนะครับผม ถ้าเรามานั่งโขลกอยู่คงไม่ไหวจริงๆฮะ ปวดแขนมากนะครับผม นี่เราได้เครื่องปั่นแล้วดีใจฮะ สบายขึ้นครับผม อันนี้ไก่ของเรานะผมก็เริ่มพัฒนาจากแบบดูดิ เป็นแง่งๆเงี้ย เราก็เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ปรับสูตร ปรับนี้หน่อย ปรับนู้นหน่อยนะครับผม เพิ่มปริมาณไหม เพิ่มเอานู้นเอานี้มาขายเริ่มขึ้นนะครับผม ก็เริ่มมีลูกค้ามากขึ้นนะผม นี่กำลังกินเลย อร่อยเลยนะฮะ นี่ตัวเทส ตัวเทสนะครับผม กำลังชิมอยู่เลยนะครับผม แล้วก็ถือว่าเรามาได้ระดับหนึ่งนะทุกคน ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม ขายได้กำไรมั่งขาดทุนมั่งก็ปนๆกันไปนะ ถือว่าสนุกสนุกฮะ อันนี้เราเริ่มรอบเย็นแล้วนะผม ก็จะเหลือประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็อยู่ประมาณสัก ถ้าคร่าวๆก็ผมว่าประมาณ 100 ไม้นะผม พอเสร็จก็ต้องมาทำความสะอาดอย่างนี้ทุกวันนะครับผม แล้วก็มาเสียบไก่ย่าง อันนี้ก็เริ่มมีโครงไก่เข้ามาเสริมแล้วทุกคน สีเริ่มสวยแล้ว อันนี้เริ่มพัฒนา นี่ออปชั่นเสริมคือป้ายเราเริ่มมาแล้วไง คือเริ่มจัดเต็มละ นี่แม่ค้าย่างไก่นะผม ร้านเราก็เริ่มเพิ่มนู่นเพิ่มนี้เข้ามา ส่วนน้ำหมักที่เราใช้เสร็จแล้วเราก็ต้องทิ้งนะครับผม เพราะว่าเราจะใช้แค่วันต่อวันเท่านั้นนะฮะ เพื่อความอร่อยและความสดใหม่ของไก่เรานะครับผม เป็นมาตรฐานนะครับผม หลายๆอย่างนี่พอเริ่มเย็นมันก็เริ่มเย็นก็หมดแล้วนะครับผม แล้วก็แท็กทีมกันหน่อยฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่งครับผม ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปครับ จากเล็กๆ สู่ความยิ่งใหญ่อันไกลโพ้นนะครับผม สนุกมากครับ